สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูกิ๊กกันอีกนะคะ วันนี้ครูกิ๊กมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ คำคล้องจอง ครอบครัวสุขสันต์ ให้เด็กๆอ่านตามครูกิ๊กทีละวรรคนะคะ ไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ครอบครัวสุขสันต์ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ครอบครัวเราใหญ่ ใจแสนสุขสันต์ ลุงป้าน้าอา เรามาช่วยกัน ทำหน้าที่นั้น ทุกวันทำดี เด็กๆทราบไหมคะ เด็กดีของครอบครัวหมายถึง เด็กที่ปฏิบัติตนให้เป็นที่รักใคร่ของพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา เป็นต้น เด็กๆสามารถปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวได้โดยปฏิบัติดังนี้ มีความกตัญญูต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ไม่ดื้อรั้น ไม่ก้าวร้าว มีสัมมาคารวะต่อพ่อแม่ และญาติผู้ใหญ่ รู้จักกล่าวคำขอบคุณ ขอโทษ และไหว้ผู้ใหญ่ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครอบครัว มีน้ำใจช่วยเหลืองานบ้าน ขยันตั้งใจเรียนหนังสือ ไม่ทำสิ่งผิดหรืออันตราย เช่น ไม่เกเร ไม่ลักขโมยของ ครอบครัวมีความสุขเกิดจากความรัก ความผูกพัน และความสามัคคีของคนในครอบครัว รวมทั้งการทำหน้าที่ให้ถูกต้องและเป็นเด็กดี จะทำให้พ่อแม่และคนในครอบครัวมีความสุข และตัวเราก็มีความสุขด้วย วันนี้ครูกิ๊กมีเกมตอบคำถามมาทายเด็กๆกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นเกมตอบคำถามกันเลยค่ะ ข้อที่1 ภาพใดมีสัมมาคารวะต่อพ่อแม่และผู้ใหญ่ในครอบครัว ภาพที่1 ภาพที่2 เด็กๆลองทายดูนะคะ ครูกิ๊กเฉลย ภาพที่2 กล่าวคำทักทายสวัสดีพร้อมยกมือไหว้ ข้อที่2 ภาพใดแสดงถึงความกตัญญูต่อพ่อแม่และผู้ใหญ่ในครอบครัว ภาพที่1 ภาพที่2 เด็กๆลองทายดูนะคะ ครูกิ๊กเฉลย ภาพที่1 ดูแลพ่อแม่ที่เจ็บป่วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่ครูกิ๊กนำมาฝากสนุกกันไหมเอ่ย วันนี้ครูกิ๊กขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ